สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ทนายโนบิยื่นฟ้องแล้ว พิสูจน์ความจริงกัน ไม่บ้าน้ำลาย ไม่บ้ายอดวิว ไม่บ้ายอดไลค์ ผิดถูกให้ศาลท่านตัดสิน จากประเด็นดราม่าข่าวเกี่ยวกับซิมการ์ด เครื่องดักฟังที่เจอในรถลุงพล ตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ก่อนหน้านี้ก็มีใบ้ๆมาว่า เจ้าของซิมการ์ดเจ้าปัญหานี้ เป็นผู้ชาย มีอาชีพด้านกฎหมาย ตัดผมรองทรง ล่าสุด ทางด้านทนายโนบิก็ได้ออกมาโพสต์ในเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนี้ โดยมีข้อความระบุว่า มาจบเรื่องขี้มดกัน กล้าจะยอมรับความจริงไหม มาพิสูจน์ความจริงกัน ต่อหน้าทั้งสองฝ่าย ดีไหมครับ พิสูจน์ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ เอ ไอ เอส โดยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนนำซิมไปใส่ในเครื่องทดสอบของ เอ ไอ เอส และให้เจ้าหน้าที่ เอ ไอ เอส เป็นคนเปิดใช้แอปพลิเคชัน My เอ ไอ เอส ต่อหน้าสื่อมวลชน เอาไหมครับ สอบถามผู้จัดการ เอ ไอ เอส ไปเลยครับว่า การทำงานของแอปพลิเคชัน My เอ ไอ เอส นั้น สามารถรับรองผลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม จะได้ยืนยันพิสูจน์ความจริงกันไปเลยว่า ใครโกหก ที่พยายามบอกว่า ซิมการ์ดเป็นของผู้ชายที่ตัดผมรองทรง และมีอาชีพด้านกฎหมาย อายุ ยี่สิบ กว่าๆ มีบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้ว ท่านรู้ได้ยังไง ไปเอาบัตรประชาชนเขามาได้ไง ใครเอาให้ท่าน บอกชื่อก็ได้ครับ แค่ชื่อก็พอแล้ว มาพิสูจน์กัน ส่วนผมยืนยันว่า เป็นของคุณสุภัตรา แน่นอน และไม่เกี่ยวข้องกับผม และหมอปลา ตลอดทั้งทีมงานของหมอปลาทุกๆคน ได้โปรดอย่าสร้างสงครามน้ำลายเลยครับ ในเมื่อเราทั้งสองก็ต่างเป็นนักกฎหมาย และท่านก็เป็นผู้อาวุโสมากประสบการณ์ เราควรรักษาเกียรติแห่งวิชาชีพไว้ อีกอย่าง ลูกความก็ต้องการทราบไม่ใช่หรอครับว่า เป็นของใคร จุดประสงค์ใดที่เอามาไว้ เรื่องไม่เข้าใจกันต่างๆ ความแตกแยกก็เกิดขึ้น ก็เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่หรอครับ ไม่พิสูจน์หรอครับ จะได้จบเรื่องราวกันไป ใครเป็นเจ้าของ ใครเกี่ยวข้อง ผมขอท้าพิสูจน์ออกสื่อไปเลยครับ จะได้ยุติปัญหาต่างๆ แฮชแท็ก นัดมาได้ครับ หมอปลาพร้อม คนจริงต้องกล้าเผชิญต่อความจริง ถ้าพร้อมแจ้งมาได้เลยนะครับ ผมจะเรียนแจ้งท่านผู้การจังหวัด ให้ท่านเป็นสักขีพยานให้ จะได้คืนความเป็นธรรมกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง และสังคมจะได้รับคำตอบที่แท้จริง นอกจากนี้ทางด้านทนายโนบิก็ได้มีการโพสต์อีกว่า ผิดถูกศาลท่านจะพิจารณาตัดสิน ตามข้อเท็จจริง และพยานหลักฐาน หาใช่คุณ จะตัดสินบุคคลอื่น ผ่านช่อง YouTube ของคุณเอง เพียงเพราะมีบรรดา เอฟ ซี เยอะ สื่อมวลชน เขามีจรรยาบรรณในการนำเสนอ มีการกลั่นกรอง ตรวจสอบข้อเท็จจริงข้อมูล ก่อนนำเสนอทุกครั้ง เมื่อคุณเลือกจะเป็นสื่อ การนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ก็ย่อมนำข้อเท็จจริง ที่ถูกต้องมาลง หาใช่นำข้อมูลอันเป็นเท็จ หรือมีเจตนาที่จะใส่ร้าย สร้างความเกลียดชัง ให้กับคนที่เห็นต่าง ใจเขาใจเรานะครับ การที่เขาไม่โต้ตอบคุณ ไม่ใช่เขาไม่มีทางสู้ แต่เขาเลือกสู้ในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งมันสง่างาม ไม่บ้าน้ำลาย ไม่บ้ายอดวิว ไม่บ้ายอดไลค์ แฮชแท็ก ถึงเวลาปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง แฮชแท็ก สวัสดีจำเลยที่รัก แฮชแท็ก ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุดรธานีหากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ